ครับมาดูสถานการณ์ของโลกนะครับตอนนี้ ของทั่วโลกห้าล้านเจ็ดนะครับเพิ่มขึ้น แตะหลักแสนอีกแล้วนะครับทุกทีเราจะบอกว่า เก้าหมื่น เก้าหมื่น แปดหมื่น บ้างตอนนี้แสนอีก ห้าพัน กว่ารายนะครับตายไป สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่ารายนะครับเพิ่มขึ้นเมื่อวานนี้ตายไป ห้าพันสองร้อยเจ็ด รายนะครับสหรัฐอเมริกาบราซิลรัสเซียยังคงนำอยู่นะครับ มีขึ้นหลักเป็นพันๆและหลายพันที่ยังน่ากังวลใจก็คือ เอ่อ ยู เค คืออังกฤษนะครับตุรกีอินเดียอิหร่านเปรูชิลีซาอุดิอาระเบียนะครับเม็กซิโกปากีสถานและ กาตาร์นะครับไทยยังอยู่ที่อันดับที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับในตารางถัดมาก็จะเป็นรายละเอียดของอันดับที่ ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ นะครับก็จะเห็นว่าเกาหลีตอนนี้ตัวเลขพุ่งขึ้นไปเป็นเจ็ดสิบเก้าแล้วนะครับจากเดิมที่อยู่ต่ำห้าสิบลงมาตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นไปเยอะทีเดียวนะครับ มาดูข่าวจากเกาหลีตรงนี้ทำไมถึงเพิ่มมากขึ้นเพราะอะไรครับ นี่ครับ ยอด โควิดพุ่งสูงในสองเดือนของเกาหลีพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มจากศูนย์กระจายสินค้าเป็นหกสิบเก้ารายแล้วนะครับ ก็ข่าวออกมาว่าไปพบว่ามีศูนย์กระจายสินค้าบริษัทอีคอมเมิร์ซคูปังทางด้านตะวันตกของทางกรุงโซลนะครับล่าสุดมีผู้ติดเชื้อกรณีนี้รวมกันหกสิบเก้ารายแล้วทำให้ทางการเกาหลีใต้ต้องเลื่อนการเปิดโรงเรียนต่างๆจำนวนเกือบหกร้อยแห่งทั่วประเทศออกไปอีกครั้งหนึ่งนะครับก็นำเรียนว่าตรงนี้เข้าไปหาสาเหตุโดยรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขของเกาหลีใต้ระบุว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดการระบาดขึ้น เป็นเพราะศูนย์กระจายสินค้าแห่งนี้ ไม่ได้ทำตามมาตรการการป้องกันโรคคือหนึ่ง ไม่สวมหน้ากากอนามัย ไม่ใส่หน้ากากเนี่ยนะครับสองไม่ลาหยุดเมื่อป่วยนะครับและสามการไม่เว้นระยะห่างในโรงแรมประทานโทษครับที่โรงอาหารของศูนย์หมายถึงนั่งกินข้าวกันเนี่ยก็นั่งใกล้กันเนี่ยนะครับสามข้อนี้ นี่คือบทเรียนที่เราได้จากข่าวอย่างนี้นะครับช่วยกันดูแลนะครับ